โอเคสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับซูเปอร์ฟันเอ้ยไม่ใช่ดิ Mr.กล้าม GoJo เหมือนเดิมนะครับ เฮ้ยบอกผมมากเลยเฮ้ยตอนนี้นะ
Yeah, it's me too.
เอ้ยตอนนี้นะครับ ผมอยู่กับอีกช่องนึงครับช่องนี้ชื่อว่าช่องคาปันเซโลนะครับ มันมันไอหมอนี่อาจจะเบียวเบียวนิดนึงนะครับ
โอ้โห
เอ้ยใจเย็นไอหมอนี่อาจจะเบียวเบียวนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ต้องไปอะไรมากๆนะ วันนี้พวกเราจะกลับมาให้ Find the Marker อีกครั้งใช่ไหม
ใช่
เออไปกัน
ซึ่งมันไม่ยอมอัปเดตสักทีเลยก็เริ่มเลิกทำเดี๋ยวกลับมาทำแน่นอน
ใช่ map มันไม่อัปเดต ผมมีแค่ยี่สิบเจ็ด marker อยู่มันมีตั้งสองร้อยกว่า
ใช่
marker อะ
ใช่ ซึ่งมันไม่ได้อัปเดตมาเจ็ดกว่าเดือนแล้ว ซึ่งมันเป็นเวลาที่ยาว
โอเค ผมว่านะ Find the Marker วี เอส กับ Blox Fruits อัปเดต Find the Marker อาจจะมีโอกาสจะแซงมันได้ ผมว่าเป็นไปได้นะ
ใช่ ซึ่งมันก็ใกล้ถึงเดือนฮาโลวีนแล้ว
เออไอเราเป็นไปได้นะว่ามันอัปเดตใหม่อะ แล้วเรา
เย่เย่เย่ใช่โอกาสสูงเลย
แล้วเราจะมาทำอะไรกันเนี่ย
ว่าแต่คุณมีตัว marker อะไรบ้าง หรือคุณ หรือคุณอยากได้ marker ตัวไหนบอกผมได้
โอเค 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 เดี๋ยว เราจะ เราจะไม่หวังก๊อต
บอกมาเลยเดี๋ยวช่วยหา
อืมด่วน นี่ เราเราจะบอกกันนะ ไอ้ Devil Marker อะเราไปดูมันจากช่องเอง เองโคตร
อ๋อโอเค
เองโคตรตึงเลย เอ้ยเอาอยากได้อันนี้
โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมไปเอา flower ก่อนนะ ผมยังไม่ได้เลย
อ่า
flower มันเอายากสำหรับผม อันนี้มันเป็นระดับ hard นะนี่ผู้ชม
เราจะเอาไอ้ตัวเครื่องหมายแสงแดดอะระดับยากที่สุด
ใช่ มันเอาโคตรยากเลยนะผู้ชมตัวนี้โอ้มันผ่านแล้วนะ ตอนนี้
นี่ marker event น่าจะหายากอะ เอ้ย เปิดไมค์หน่อย เอ๊ะ เทคนิคนะครับ ให้เราวิ่งไปอย่างรวดเร็ว มันไม่ได้ผล มันเปิดไมค์ไม่ว่า ฮัลโหล เปิดไมค์หน่อย อะไรครับ ไอหมอนี่มันปิดไมค์อีกรอบนะครับ
ใช่ใช่มันผ่าน ตอนนี้คุณเปรมก็ยังไม่ได้เหมือนกัน
เอ้ย
คุณเปรม
เฮ้ย เปิดเปิดมาเถอะ
คุณเปรมก็ได้ทำการตกลงนะ
รู้อยู่นะว่าเป่าผมอยู่
ก็ไปไม่ได้แล้ว
เราจะทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณเปรมลงมาก่อนครับคุณเปรมคือเคยได้ตัวนี้ยัง
อ๋อได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ
โอเคตัวบอล
เออสู้กด ช่างมันเราไม่ต้องเอาแล้วอาจจะไปแล้ว
ปะปะปะไปกันต่อ มามามาลงมาได้แล้วคุณเปรม
เฮ้ยเราไปเราไปเล่นเราไปเล่นคาร์บอยกันไหมด้านด้านหลังอะ
คุณเปรมคือได้ตัวคาวบอยยัง
ยังเลยไปเล่นกันไหม
ได้ตัวคาวบอยยัง
เราไปยังยังไปเล่นยิงปืนกันไป เพราะพวกเรามัน
ได้ได้ได้แต่คุณได้คาวบอยยังคุณเปรม
ยังยังยังอยากเล่นคาร์บอย
ได้เลยแต่ผมจะไม่ได้ให้คุณง่ายๆอืม
มันระดับอะไรอะ มันระดับอะไรอะ
ระดับมีเดียมนะโอเค ใครยิงเร็วได้ก่อนนะ
เปล่า เปล่าเปล่าเปล่า เปล่าเปล่า
แต่คุณต้องยิงผมให้ทัน
เปล่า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 
นะโอเคคุณชนะ เมื่อกี้
อ่าอันนั้นก็ไปคุยกับไอ้มัน
เผลอกดยิงก่อน โอเคคุณก็ไปคุยไงแล้วคุณก็จะได้รับมัน
I know I hollow light เย่ได้แล้วครับคราบอยเองมียัง
ยินดีไปกันต่อ
พีระมิดเราได้แล้วไม่ต้องบอก
ตัวโลกแรกมันช่างน่าเบื่อซะเหลือเกิน
ไปขนมหวานกันไหม ไปทำตัวนี้กันไหมอ่ะ
ตัวขนมหวานเหรอ
แต่ ไม่ไม่ใช่ไอตัวไอตัวเนี้ยที่มันต้องทำจากบ่อน้ำช็อกโกแลตอ่ะเออ ไอตัวที่มันเป็นตัวนั่งสมาธิสายรุ้งระดับระดับระดับยากที่สุดอะ ระดับ
เหรอ
ตัวตัวสายรุ้งอะ เดี๋ยวส่งไปให้ในดิสเดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งไป
เดี๋ยวกดดูก่อนนะเส้น marker คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปให้ในดิสเดี๋ยวส่งไปให้ในดิส
เราทำแล้ว ใช่ส่วนเส้น marker ทำแล้วมันทำงาน
เดี๋ยวส่งไปให้ในดิสแป๊บนึง
marker ยังนี่ไง quest marker
นี่ไอไอเนี้ยไอเห็นในดิสไหม แป๊บนึงเดี๋ยวส่งไปให้เราเราเรามาเลย
เออ
นี่ในเนี้ย ไอไอไอ marker สายลุ
ใช่ใช่ใช่เห็นแล้วเครื่องหมายเส้น ว่าแต่คุณได้ quest marker ยังดู
ไม่รู้เออ snow marker
เนี่ย quest marker คุณมาดูเร็วมันจะเคลื่อนย้ายทุกๆห้านาที
ตรงไหน มันมันดียังไง
เนี่ยได้มันยังเดี๋ยวมันก็หายตัวแล้ว
โอเคครับ
นี่ไง
มา
มามามา
อ่าอ๋อโอเคไป
ได้
ผมต้องการหาตัว question mark ที่เป็นมาจากบ่อบ่อช็อกโกแลตหายัง
แล้วตัวนี้เคยได้ยังคะเดี๋ยวเข้ามาเลยเข้ามา
ฮะ อ๋อยังไม่ได้
คุณได้ตัวอะไร
เครื่องหมายชีเฟต้า เออไอตัวแบบโคตรยากตัวนั้นอ่ะมันหายังไงอ่ะ
โคตรง่ายนะน้องคุณขั้นแรกตามมา
โอเคโอเค
จำวิธีไม่ค่อยได้นะหรือว่าสอนถูกไหม
แวะ ผมเนี่ยเอาบี้ระดับเซียนครับจบระดับ
มามามา
จบระดับปรมาจารย์มาห้าห้าพันปีแล้ว
เนี่ยตรงมาตรงนี้เลย
โอเคโอเค เออ
โอ้มันนั่งได้ด้วย
เจมเจมเรามีคำถามมาถาม
คุณมาเห็นตรงนี้แล้วคุณก็จะเห็น โอเคคุณเปรม มามากดตัว E ได้เลย
อ่าแล้วก็ สีคำ
คือมันคือคุณได้จดหมายยัง
ได้แล้ว
ผมไม่จำไม่ค่อยได้นะเฮ้ยตัวนี้คุณได้ยังคุณเปรม เดี๋ยวค่อยทำก็ได้
อ๋อตัวนี้เหรอ
อ๋อตัวนี้ตัวอะไรวะจอเบกวะ ห้ามโดนลาวา
เออ
มันผมน่าจะเคยได้แล้วนะ เพราะว่าไม่ต้องเล่นหรอกมันยากสำหรับคุณแน่นอนคุณเปรม
มันเอาไปดันเหรอดันลูกบอลเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วเราก็ต้องอยู่ด้านบนซึ่งเคยได้แล้ว ซึ่งห้ามให้มันโดนสีแดง
มันยากไหม
ยากมากเลยระดับอินเซน
อินเซนเลย
เอาไปนะเพราะเราโดนถีบออกมา
เอ้ย ไอ้นี่ก็เปิดไปของผมไม่ได้โอเคสอนทำต่อ
คุณเปรมตามมาตามมาส่วนเซน marker ค่อยทำดีกว่านะคุณ มันทำยาก มากเลย
เธอสวดมนต์หรือยัง
โอ้ ว่าไปหาทำตัวนี้ดีกว่าที่คุณเปรมเคยทำไม่เคยดีกว่าเนี่ยตัวนี้ใช่ไหม ใช่ตัว ทรี marker ไหม
เฮ้ยคุณคุณนั่นเนี่ย
นะ โอเคขั้นแรกเลยให้คุณกระโดด เป็น obby ระดับ hard น่าจะเล่นได้อยู่ ใช่คุณกระโดด แล้วก็ shift lock
แล้วก็กลับแล้วก็หมุนกลับอ่าแล้วก็ชิปแล้วแล้วก็กลับกลับอุ้ย
ก็ผ่าน คุณตกคุณเปรม
เกมเกมปัญญาอ่อนไม่ได้ละ
แล้วผมก็ตกเหมือนกันไม่น่าพูดเลย เดี๋ยวเกินมันโกงไม่ได้นะคุณเปรม
เอ้ย
คุณเปรม ตอนนี้ผมถึงตรงนี้แล้ว
เอ้ย โอเคผมก็ถึงแล้ว
โอเค คุณถึงตรงไหน
มันเลยนั่งเลยถึงอ่ะดู
ตอนนี้ ตอนนี้คุณเปรมตอนนี้ส่วนเรากำลังจะได้แล้ว
เฮ้ย ตกอีกแล้ว
นิดเดียวเออกระโดดถึงไหมกระโดดถึง
อ่ะ
คุณเปรมผมกำลังจะได้
เกมนี้นะครับใครหัวร้อนใครหัว
ผมกำลังที่ใกล้ได้แล้ว
ใครหัวร้อนง่ายผมไม่แนะนำให้ให้เล่นนะครับเกมนี้ผมแนะนำนะครับใครหัวร้อนง่ายไม่แนะนำนะครับผมเตือนแล้วนะ
อ๋อมี obby หลายอันมากเลยโอเคเปรมคือเราได้แล้ว
แล้วก่อนเกมนี้มันเบี้ยวมากเลย
ซึ่งเราก็เคยมีแล้ว
ไอ้ต้องเล่นออบบี้อะไรไม่รู้ให้มันผ่าน
เล่นเสร็จยังคุณเปรม
อีกชาติหนึ่งเดี๋ยวเสร็จ
เดี๋ยวผมจะรอคุณอยู่ตรงนี้แหละ
อือ ไอ้ตักอีเว้ยอีตักทีในที่สุดก็ขึ้นมาชั้นนี้ได้ เอ๊ะตกอีกแล้ว
คุณอยู่ตรงไหนเนาะ
ตก
แล้วผมจะใช้ชิปล็อกดูคุณจากไกลๆ
ยะ เนมาอาอาริกาโต ยะ เน
เดี๋ยว
มายะ
เขียน
อาริกาโต เนี้ย
คุณเบมคุณต้องทำได้
อืม อืม
โอเคคุณใกล้ผ่านแล้วคุณตอนนี้เปอร์เซ็นต์การชนะห้าสิบกลายเป็น ห้าสิบห้า
แล้วก็อึ
กระโดดไปฝั่งนู้นต่อคุณเปรมใช่แล้วก็กระโดดกลับมา ใช่คุณพร้อมก็กระโดดเลยแล้วคุณก็กระโดดไปด้านหน้าอีก
เอ้ย
ไม่
เกมกระจอก โอ้ ผมนะครับจะสอนเราจะมาสอนเล่นเกมนี้กันนะคะเดี๋ยวกด obby นะครับเอออย่างนี้นะครับแล้วคุณก็แบบนี้แล้วก็ speedrun นะครับแล้วคุณก็หมุนกลับมาแล้วคุณก็ speedrun อีกด้านนึงแล้วคุณก็
คุณเปรมฮะคุณควรไปเล่น obby อันอื่นไหมคุณยอมไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาแข่งกันอีกรอบ
เออไม่ไหวโอเคเดี๋ยวผมลองเล่นไปด้วยเผื่อเล่นได้มันเล่นง่ายอยู่
ง่ายมากๆเลยอะ
ง่ายแบบง่ายจริง
แค่ด่านนี้นะตรงนี้ง่าย
โอเคเดี๋ยวผมลองนำเต็มโอ้ไม่น่าตก น้ำแข็ง ลองเล่นใหม่ดีกว่าเป็นการฝึกนินจาไปด้วยนะ นินจาเบียวโอเคตกไม่เล่นละ อยู่ด้านล่างดีกว่า
ไปทุกคนผมเกมนี้มันปัญญาอ่อนนะครับอย่าไปเล่นนะครับด่านนี้ไม่แนะนำครับ ใครกากใครกากเราไม่แนะนำ
โอเค มาต่อไปคุณเปรมไปทำตัวไหนเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเปรมคุณได้ตรงนี้ยังมันมีพื้นทะลุ ลองลงไปดู ตัวอะไรนี้
เย้ได้แล้ว
เย่โอเคยินดีด้วยคุณเปรม
Exopa Marker ดีใจมากเลย ครูครับผมนะครับจะมาสอนหา
ตัวนี้ตัวอะไร
marker อันที่หายากที่สุดในเกมนะครับ อยากรู้ไหมครับคือ marker อะไรตามผมมาผมรู้ นี่ครับ marker ที่หายากสุดในเกม
ตัวอะไร
marker โจรครับ มันหาย
ผู้ชมอย่าไปเชื่อ
ถ้าทุกคนเชื่อผมคุณ
มามามาเปเปเปมาเปเปมาตัวนี้เปยังไม่ได้เรารู้
ใครเชื่อผมผมขอให้ถูกหวยครับถูกหวยหวยหวยเถื่อนสองบาท
เฮ้ยเปไปไหนนี่เปตัวนี้ยังไม่เคยได้
เรารู้แล้วอยู่ตรงนี้จะหา marker ข้างบน
ไม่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 ใช่ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เพราะเราต้องรีบหนีกันนะอันนี้เป็นพ่อค้าลับที่โคตรเถื่อน
คุณขายอะไร
มันเอาไม้แส้มาตีได้ไง บายไม่ถูกเลย
ฟลิชเหรอคุณขายป้าเหรอ คุณแน่ใจนะคุณอาจจะขายคุณอาจจะขายอะไรอนามัยคุณอาจจะขายสิ่งผิดกฎหมายก็ได้
มัน What What do you sell มันบอกว่า fishing staff มันดูแปลกๆนะ fishing staff
ใช่คุณอาจจะเป็นคนโรคจิตที่อาจจะมาขายข้าวมันไก่ให้ผมกินก็ได้ คุณรู้จักดีโม่ไหม
โลโนไอแคนนาวอยู่ในวิ่ง
ผมเจอบันไดแล้ว
เห็นมันบอกว่าอยู่ใต้น้ำเพราะเรา
ผมเจอบันไดล่องหนแล้ว
ต้องเกิดแล้ว
เย่ได้
ต้องขึ้นไปด้านบน
เครซี่
อิงเจอโกสต์ใช่ไหม
เฮ้ยเราเจอเราเจอตัวในกล่อง
อู้ตัวใหม่นั้นมันเป็นตัวระดับอะไรนะแลใช่ไหมเกมมองกลับไปที่ตรงจุดสปาก่อน
มันมันเข้ามันเข้าไปยังไงมันเข้าไปยังไงอะ มันเข้าไปยังไง
อืม
เจม
โอ้ my god
เจมมันเข้าไปยังไงอะ
อะไร
เจมมันเข้าไปยังไง
ไหนไหนไหนตรงไหนกำลังเปิด มันมีระบบวิ่งด้วยนะครับทุกคน
ไอ
มึงดู ไหนไหนไหน
เนี่ย ไอตัวแดงอะตัวแดง
กระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมาคุณเบล มาตรงนี้ แล้วคุณก็ค่อยกระโดดเข้าไป
เย่
ได้แล้วใช่ไหมต่อไปคุณก็ไปเอา ghost marker เลย
เอาเร็ว
โอเคโชคดี
ได้แล้วกลับสปาวกัน
กับ spawn เดี๋ยวคุณเปรมตามมาอีกตัวหนึ่งที่คุณยังไม่เคยได้ ตอนนี้จะเป็นตัวสุดท้ายของคลิปเลยแล้วก็ค่อย อี พี สอง
ใช่ครับ อี พี สองเราจะมาเล่นกันอีกรอบหนึ่ง
ว้าโอ้โหคุณเวมกระโดดถึงไหมตรงนี้ ได้ไหม GoJo ขึ้นมาเลย
อ๋อได้แล้ว
ให้คุณเปรมให้ตามผมมา อันนี้เป็นไกด์นำทางกระโดดขึ้นมาเลย ผมเชื่อว่าคุณยังไม่ได้ให้คุณคุณขึ้นมาบนบันไดอ๋อตก
อ๋ออันนี้ได้เลยมั้ง
ได้แล้วจริงเหรอคุณลองขึ้นมาดู
ยังยังไม่ได้ ยังยังไม่ได้เลย
ได้ไหม
ยัง
ยังไม่ได้โอเคครับทุกคนอย่างนั้นรอ อี พี สองนะรู้สึกเบื่อมาก
เออใช่เกมนี้มัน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 กักโอเคทุกคนครับจบไปแค่นี้นะครับลาก่อนตลอดกาลได้ลาก่อนนะครับคลิปนี้
แล้วก็ลง โอเค
เอ้ยอย่าเอ้ย
ครับบาย
ขอปิดท้ายนะครับว่าเจมส์ถามไหมเธอสวดมนต์หรือยัง
อ๋อ
เธอสวดมนต์หรือยัง
โมเมนนะ โอ้ไม่นะคือเราเผลอสะดุดล้ม
เออ โอเคครับทุกคนบ๊ายบายครับลาก่อนตลอดกาล
เยอะ